มาดูข่าวสารในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะต้องบอกว่าเริ่มต้นข่าวสารเรื่องแรกของเราคงหนีไม่พ้นในเรื่องของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งต้องบอกว่าปีนี้บุรีรัมย์ของเราจัดยิ่งใหญ่จัดเต็มมากๆนะคะ มาดูในส่วนของกิจกรรมภาคเช้ากันก่อนค่ะคุณผู้ฟังในเรื่องของจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะซึ่งก็ต้องบอกว่า กิจกรรม แน่นนะคะทั้งวันเลยนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งในส่วนของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในช่วงเช้านะคะเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนี้ค่ะที่บริเวณสนามช้างอารีนาตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์โดยมี นายสิงหชัยผ่องบุรุษผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธาน นำคณะหัวหน้าส่วนข้าราชการศาลปกครองทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็ทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมกันร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะแล้วก็ทำบุญตักบาตรนะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในอของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะซึ่งก็ พระองค์ท่านเนี่ยทรงมีต่อประสงค์นิกรชาวไทยอย่างหลากหลายแล้วก็ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ของเราโดยพระองค์เนี่ยทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเลยนะคะโดยพระองค์เองแล้วก็ทรงพระราชทานพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเอ่อขออภัย พระบรมราโชบายต่างๆนะคะเพื่อที่จะนำออกมาซึ่งการแก้ไขปัญหาในเรื่องของความทุกข์ยากของประสงค์นิกรทำให้ทุกคนได้รับข่าวสารกันที่ การพัฒนาอาชีพนะคะได้รับการสนับสนุนพัฒนาด้านอาชีพแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือโครงการโครงการจิตอาสาพระราชทานนะคะที่เป็นราโชบายทำให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความรักความสามัคคีนะคะช่วยเหลือเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันในทุกๆด้านซึ่งก็จะนำ ในส่วนของซึ่งประโยชน์สุขเนี่ยมาให้กับพี่น้องบ้านเรานั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยพอเสร็จกิจกรรมในช่วงเช้าแล้วนะคะคุณผู้ฟังในขณะเดียวกันก็มีหลายคนที่เรื่องมาทำกิจกรรมบริจาคโลหิตด้วยนะต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยที่ หลาย ผู้ป่วยที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราจัดขึ้นนะคะซึ่งก็ เป็นส่วนหนึ่งในงานลมหายใจของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเพื่อที่จะร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะ การแสดงออกถึงความจงรักภักดีการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยโดยหลายคนนะคะก็มีการใช้บริการจองคิวล่วงหน้ากันด้วยนะคะเพื่อความสะดวกสบายในการไม่ต้องไปใช้เวลานานในการรอคิวนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ โดย หลายคนเนี่ยก็จะมีการจับจองคิวกันล่วงหน้านะคะเพื่อความสะดวกสบายไม่ต้องใช้เวลานานนะคะซึ่งก็เมื่อวานนี้เนี่ย ก็เห็นมีหลายท่านนะคะก็ไปร่วมบริจาคโลหิตเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็ โลหิตที่ได้มีการรับบริจาคในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการนำไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพร่างกายที่ ไม่แข็งแรงนะคะเป็นการทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลทั้งยังเป็นการช่วยกระตุ้นในเรื่องของการทำงานของ ไส้กระดูกนะคะที่มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสวยงามรูปร่างส่วน ลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ลดสิทธิประโยชน์ขออภัยแล้วก็ลดสิทธิพิเศษสำหรับการรักษาพยาบาลด้วยนะคะและในขณะเดียวกันนะคะ หลายคนก็มีการพูดถึงในเรื่องของ หลังจาก หลังจากให้บริจาคโลหิตไปแล้วเนี่ยจะมีการกลับมาชักชวนให้คนอื่นๆมาร่วมบริจาคอีกเช่นเดียวกันเพราะการบริจาคเลือดหนึ่งครั้งสามารถช่วยได้ถึงสามครั้งนะคะก็คือ สามอย่างน้อยสามชีวิตนะคะนั่นหมายถึงในเรื่องของการทำบุญช่วยเหลือกันอีกหลายๆคนนะคะทั้งผู้ป่วยได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ญาติผู้ป่วยเนี่ยเป็น แล้วก็ญาติผู้ป่วยเนี่ยได้ให้กำลังใจคนที่มาดำเนินชีวิตด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยก็คือการเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นส่วนหนึ่งของ หน้าประวัติศาสตร์ที่ชาวบุรีรัมย์เนี่ยร่วมกันจัดขึ้นซึ่งโครงการบริจาคโลหิตนะคะก็ได้มีการส่งต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยอีกจำนวนเจ็ดร้อยยี่สิบยูนิตต่อวันรวมทั้งสิ้นเนี่ย เจ็ดพันสองร้อย ยูนิตนะคะซึ่งก็ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นจะมีไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่ต้องรีบร้อนใจกันนะคะช่วงนี้ถ้าหากว่านอนดึกนะคะก็พักผ่อนให้เพียงพอก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก่อนจึงจะสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่ ใกล้บ้านนะคะไปแจ้งความประสงค์ไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านส่วนโคราชเนี่ยก็มาที่ลมหายใจของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งก็ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสามารถบริจาคได้ภายในงานนะคะซึ่งก็จะมีเหรียญที่ระลึกแจกให้ด้วยนะคะแล้วก็ รับประทาน อาหารต่างๆนะคะซึ่งก็จะมีในส่วนของโรงทานต่างๆให้บริการกันอีกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันแล้วก็ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา สิบเก้านาทีค่ะคุณผู้ฟังคะนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวง ว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ไปเป็นประธานนำคณะหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิก วุฒิสภา ได้ขอประกาศ จะมีในส่วนของการ ในร่วมกิจกรรมนะคะซึ่งก็เยอะนะคะจะมีทั้งสมาชิกวุฒิสภาข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาพี่น้องประชาชนจิตอาสาพระราชทานด้วยร่วมกันประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจากนั้นก็นำไปประกอบพิธี จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะจากนั้นก็นำไปประกอบพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลโดยเริ่มตั้งแต่เวลา เริ่มตั้งแต่ช่วง การกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีก็ร่วมใจกันนะคะในการกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณและร้องเพลงสดุดีจอมราชาและเมื่อเสร็จสิ้นเสียงเพลงแล้วทุกคนก็ได้ร่วมกันกล่าวทรงพระเจริญโดยพร้อมเพรียงกันจำนวนสามครั้งก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปร่วมรับชมกิจกรรมการแสดงนะคะเทิดพระเกียรติสุดยิ่งใหญ่ตระการตาในรูปแบบมิวสิคัลที่ประสานผสมประสานการแสดงละครเข้ากับ เทคโนโลยี สาม ดี นะคะซึ่งก็ผ่านฉากแสงสีเสียงที่ยิงไป เป็นสถาบัน ช้างอารีนานะคะเพื่อที่จะสื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นตัวละครบอกเล่าว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะกับชีวิตของลุงโม่งที่ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จากโครงการนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะเพื่อช่วยเหลือประสบนิกรที่อยู่ ใต้ร่มโพ สมภารนะคะซึ่งก็ให้กับลูกหลานที่ พาเพื่อนมาเยี่ยมมารับรู้นะคะมาทำให้บุรีรัมย์ของเราเนี่ยได้เห็นถึงพระราชกรณียกิจนานาประการที่เกิดขึ้นนะคะที่หลายคนเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนว่าจากที่พระองค์ท่านทรงเสียสละเพื่อประสบนิกรชาวไทยโดยมีวงดนตรี วงดนตรีเคสตราที่เป็นลูกหลานชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็คอยบรรเลงทำการแสดงให้มีความน่าสนใจและก็เกิดความประทับใจมากยิ่งขึ้นโดยทั้งเครื่องดนตรีสากลเครื่องดนตรีไทยนะคะ ภาคอีสานใต้บ้านเราเนี่ยก็จะเป็นดนตรีไทยค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่ ในส่วนของการเรียบเรียงดนตรีก็ทำขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อเป็นการแสดงในครั้งนี้โดยเฉพาะและเมื่อการแสดงเนี่ยจบลงนะคะทุกคนก็ยังได้รับชมพลุเฉลิมพระเกียรติซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะของการจัดงานในครั้งนี้สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ไปร่วมงานนะคะ ได้เห็นนะคะซึ่งก็สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ในครั้งนี้นะคะก่อนที่จะแยกย้ายกันไปรับเหรียญที่ระลึกนะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่ทางคณะทำงานได้จัดขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญสำหรับผู้ที่มา ร่วมงานลมหายใจของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติโดยกิจกรรมก็จะมีแสงสีเสียงด้วยนะคะรูปแบบมิวสิควลในครั้งนี้ก็ยังมีอีกสองวันสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปเมื่อวานนี้วันนี้และพรุ่งนี้ยังคงไปได้อยู่นะคะก็ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยได้รับชมนะคะเชิญชวนพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้ไปร่วมกิจกรรมกันที่บริเวณสนามช้างอารีนาตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะอย่าลืมไปเที่ยวไปรับชมกิจกรรมดีๆกันค่ะคุณผู้ฟังยี่สิบแปดถึง สามถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมกิจกรรมกันนะคะอ่าแล้วก็มาดูกันต่อค่ะในเรื่องของโครงการ ส่งเสริมกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ขับเคลื่อนนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้กันบ้างหรือยังนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเอ่ออีก กิจกรรมหนึ่งนะคะในการที่จะมาส่งเสริมนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายครอบครัวต่างๆนั่นเองค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะนายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้เปิดเผยค่ะว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์นะคะโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ สภาวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์เทศบาลเมืองบุรีรัมย์และก็ภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันจัดโครงการส่งเสริมกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์จังหวัดบุรีรัมย์ขึ้นนะคะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะขึ้นที่บริเวณศาลากลางจังหวัด ถนนคนเดินขออภัยที่ลาน ที่บริเวณเวทีลานไซนะคะถนนคนเดินเสาะกราวอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งก็เพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ในท้องถิ่นนะคะรวมทั้งเป็น ในส่วนของแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดการแสดงผลงานแล้วก็จำหน่ายสินค้าและบริการทาง วัฒนธรรมด้วยนะคะที่ทุกคนในชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการวาง ในการสร้างสรรค์งานวัฒนธรรมยกระดับคุณภาพชีวิตของบุคลากรบุคคลนะคะของพี่น้องประชาชนของเราแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจเกิดการตระหนักรู้ในเด็กเยาวชนและก็ประชาชนรวมถึง คุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมนะคะมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยกิจกรรมในครั้งนี้มีทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านจาก พวงผกาทองกวาวนะคะโรงเรียนหนองคูวิทยาคมแล้วก็มีสาธิตจากการทำว่าวการแพ้ สีเปลี่ยนวัสดุแล้วก็ในส่วนของ การจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมด้วยนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพิ่มความเข้มข้นในการพัฒนาเชิงยุทธศาสตร์เพื่อที่จะมุ่งเป้ายกระดับและเพิ่มประสิทธิภาพของการนำเข้าและความคิดสร้างสรรค์นะคะที่มา เป็น บทบาทนะคะมาใช้เป็นบทบาทเพื่อให้นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมของหัวใจซึ่ง สำคัญเนี่ยจะมุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาคนสังคมเศรษฐกิจเทคโนโลยีและซอฟต์พาวเวอร์ควบคู่กันไปด้วยด้วยความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพส่งเสริมอุตสาหกรรมนวัตนวัตกรรมนะคะเศรษฐกิจนวัตธรรมเศรษฐกิจวัฒนธรรมค่ะเพื่อสร้างคุณคุณภาพทางสังคมและก็มูลค่าทางเศรษฐกิจสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากและอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสามารถแข่งขันได้ในตลาดโดยพร้อมเพรียงกันนะคะซึ่งก็ไป ในส่วนของทางส่งเสริมในเรื่องของอัตลักษณ์ในแต่ละชุมชนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าทางวัฒนธรรม สนับสนุนนโยบาย One Family One Soft Power นะคะหรือว่านโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่ง Soft Power ทำให้เกิดการผลักดัน เศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะจัดขึ้นในห้วงของการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ มาดูในเรื่องของจิตอาสากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะ ในเรื่องของจิตอาสานะคะวันนี้เนี่ยพาไปดูในส่วนของจิตอาสาเทศบาลตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้รวมพลัง สร้างสัปปายะสู่วัดนะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะซึ่ง ในเรื่องนี้นะคะนายพจน์สวัสดิ์พุทธานายกเทศมนตรี ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ได้เปิดเผยนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระ พระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อที่จะสืบสานนะคะ รักษาและต่อยอดและก็ทรงมีพระราชดำริพระบาทสมเด็จขอพามีในส่วนของพระราชดำริพระบรมราโชบายต่างๆอย่างมากมายเพื่อส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็พัฒนาเพื่อ ที่จะแก้ไขปัญหา ความทุกข์ยากให้กับประสงค์นิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภารนะคะประกอบพิธีพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อปวงชนชาวไทยและเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะซึ่งก็ ประกอบกับคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขได้แก่คณะกรรมการบริหารกลางแล้วก็คณะกรรมการระดับหนทุกหนที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่นะคะตามระเบียบของพระ ตามระเบียบของมหาเถรสมาคมว่าด้วยการดำเนินงานของคณะกรรมการ ทางวัดประชาวัดประชารัฐสร้างสุขพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะซึ่งก็ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งก็ได้ประชุมหารือทำความเข้าใจแล้วก็วางแผนร่วมกันในวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อย วางแผนร่วมกันในการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระยะที่สองนะคะก็คือช่วงวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะซึ่งก็ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบแผนโครงการจัดกิจกรรมรวมพลังสร้าง สัปปายะสู่วัดนะคะแล้วก็พิธีการเจริญพระพุทธมนต์ปฏิบัติสมาชิกภาวนาเพื่อการ เฉลิมพระเกียรติแล้วก็ การถวายเป็นพระราชกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะทางเทศบาลตำบลอีสานจึงได้ร่วมกันกับคณะประชารัฐจิต คณะประชาชนจิตอาสาเทศบาล ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งก็มีเครือข่ายวัดประชารัฐสร้างสุขทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็น้อมนำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการร่วมกันทำความสะอาดเก็บขยะล้างพื้นนะคะภายใต้บริเวณ วัดทุ่งโพตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานพระราชปณิธานในการทำนุบำรุงรักษาภายใต้โครงการรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดแล้วก็พิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะ ปฏิบัติปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนาเฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะซึ่งก็กิจกรรมค่อนข้างเยอะนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีหลายกิจกรรมเลยเกิดขึ้นเนื่องในเป็นเนื่องจากเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนั่นเองค่ะ